นะครับ
เคครับ
เฮ้ย
สามสองหนึ่ง
เจ๊ง
สามสองหนึ่ง เธอไปฮิวแทงก่อน เออ ไปฮิวเขาด้วย เราเล่น
เออมัน
ซิกมาหนึ่ง
ผมว่า
เอ้ย
มาสิมาสิมาสิ
เหงียนเหงียนไอเหงียนตาย
เป็นเหงียน ซาลาเฮโอ เฮ้ย
คนที่เล่นเกนจิคนนั้นอะ
พี่ก็พี่ พี่ก็ไม่มีทีพีพี่ก็ไม่มีทีพี
ทำไมแรงกูไม่ใช่อย่างงี้ หรือว่ากูเล่นอะไรวะ
สวัสดีคุณผู้ชมทั้งสามคนนะ
โทษแล้วกัน เฮ้ย เอ้าเฮ้ย
ชวนคุยได้นะ
เอาเฮ้ย
ในไลฟ์
พี่เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดดาบผมผมกดผิดเลย
อุ้ย พี่เอก
มา เดจ้าพี่เอกไหน
พี่ทาล็อกกี้ไง
อุ้ย
อ๋อ
อุกกาบาต
เฮ้ย เออเออมามา เฮ้ยชิ
Do not provoke me
มันอะไรยังวะ
เล่นเลทัล
อะไรเราเฮ้ยไอเหงียน
สี่ทุ่มไหม หรือว่าจะ หรือว่าจะ
ไม่ชุบ
อ้าว
อะไรนะคุยกับใครวะ
กูคุยกับ <laughs> บอกว่าเล่นเล่นเลทัลสี่ทุ่มไหม
ได้ เอ้ย
โอ๊ย เฮ้ยหมด
เอ้ย เอ้ย <laughs> ดูดูดูไอดู
เออ มาเดจ้า
ซิกมาคนนั้นอะ สวัสดีคุณผู้ชมทั้งแปดหมื่นท่านด้วยค่ะโอ้ยเยอะเกิน
โอ้ยเยอะจังเลยยองไซโยครับ ไอ้
เหยียนนั่งบินผ่านเลย
เฮ้ยเอ้า โอเคไซโยนาระ
นี่เราเพลงเยอะเดี๋ยวเขารู้ว่าอย่างนี้เราไม่เข้มเราไม่เข้ม
อ๋อโอเค อ้อ
ช่วยไปไหนแล้ว
เฮ้ยอ่ะ
ไม่ใช่ตาย
เฮ้ย
หนึ่งสอง ใครตายอ่ะ
ได้หมดเลย
แค่ตก
อ๊บ
ใครตกอ่ะ
ได้ยิน
อืม ฮึบ อืม ฮึบ อืม เยะ อืม อืม
เราไปที่ต่อไปเถอะ next location
โอเค
No one can hide from my sight. Welcome to my side นะ
สวัสดีคนดูแอบหนึ่งคนครับ
อูตอนนี้สองแสนแล้วอ่ะคนดู
เฮ้ย
เฮ้ยแฮก
เฮ้ยโปโป
โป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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่ามาผิดทางว่ะ
เอาเหรอน้อง
มาซี่มาซี่มาซี่ นี่ที่เออ
ไหนเอ้า อุ้ย
ฮันโซฮันโซเพิ่งหลอด
เล็งกูตั้งแต่
ได้บอกซอยแล้วเมื่อกี้
ปีมะโม
พี่ ซิกมา ซิกมาหนึ่งซิกมาหนึ่ง หนึ่ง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 
แล้วยิงอีก
โดนละ
ยิงอีก
มันทุบ อ๋อ ไอ้แก ไอ้แก เมื่อกี้อะไร
ว้าย
โอ้ย
คนกินมังกร
เฮ้ยกูติดอะไรอ่ะ
อีไม่ทันพี่ไอ
เฮ้ยกูติดอะไร
นี่ไง
ไม่ตั้งใจนะ ขำๆ
เออไม่เป็นไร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 
นี่ไง
เออเจ็บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ
เฮ้ยหลัง
โอ้โห
โซเจอร์
มาล่าเหลือหนึ่ง สวยมาก
อ้า
เอ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ๊ย
มาล่าหนึ่งข้างหลัง
มันอยู่ด้านหลัง ไม่ เซ็ง
อุ้ยโอ้โหริปเปอร์เหลือหนึ่ง
ฉันกำลังไป ฉันกำลัง
เอาอีกแล้วเมอร์ซี่เนี่ย
<laughs> มันมันอยากจะข้ามนะ
โดนลิง Bring me energy
เฮ้ยตกเฮีย
โอ๊ยเอ้า
เอ้ามีคนลืมดูเลือดนะ เอ้ามีคนมา
ไปเลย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 
ไม่เอา
โอ้
โอ้ย
ย
ไม่ทัน
อ๋อ
โอ้โหโอ้โห
อ๋อ
โอ้ย
โอ้โห
โดนอะไรกันคะตรงนี้
เดี๋ยวปอด ปอดไฟอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเนียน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 ได้อยู่เนียนได้อยู่
เฮ้ย
อ้าว
เออได้อยู่ได้อยู่
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมานะไมล่า
แทงให้กูยิง
กับไอ้
นี่รับหมดเลย
มาได้พี่น้องเอ้ยคือ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ไฟหน้ามันไม่มีเดี๋ยวมาซ่อมแล้ว
มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มันทะลุกำแพงปะสกิลโซเจน
ไม่นะ แต่แต่ถ้าติดอยู่ทะลุโลก
ติดอยู่
แต่ถ้ามันติดอยู่กับพื้นน่ะมันทะลุโลก
ติดอยู่คือ
ติดกับพื้นหรือกำแพงใช่
เอ้ย ฉันรอดอะ
เออไอโซเชียลอยู่ นั่นแหละ
อุ้ย โซเจนจะรอดแล้ว
โอ้ยกูโอ้กูมึนกูมึนมาก
อุ้ย Reaper หนึ่งไม่มีไม่มี warp ไม่มีเศษ
ตาย
โซเชียลโซเชียลโซเชียลนี่โซเชียลใช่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 โซเชียลสบายกันสบายให้
ไม่มี ฮะ
ไอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่จะตาย
เฮ้ยไอ้ไอ้อีนางฟ้าอีนางเออ
นี่กระจกมาข้างล่างเลยเป็นไงล่ะ
อ๋อกูไลฟ์กูดูไลฟ์มึงไม่ได้ไม่ได้ด้วยเหรอเออแต่
อะไรนะ เดี๋ยวได้ปั้งหัวใจอ่ะ
หัวใจแบบไหนอะ
กูต้องเอาแบบอีกบัญชีหนึ่งแบบ
หัวใจ
บัญชีช่องภาคกูมาดู
อ๋อ เป้าสามสามเหลี่ยมนี่เอ้ย สามแง่งนี่คือเป้าของตัวอะไรอ่ะ
กระเป๋าของขวัญไงไง
หรือเปล่าหลัง
เอ้ย next location
ไอ้คือพื้นมันเลื่อนไงดูดูดู
อ่า
วิฝั่งนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
Behind you
อ้า
แล้วทำไมยิงไม่โดนหรอวะ
เอ้า อะไรอ่ะกูบ้าเหรอ
มันจะชุบมันจะชุบชุบแล้ว
ไม่ต้องชุบ
จบแล้ว
เอาชุบแล้วนี่
เออ
เออ
Hi 안녕하세요
อิสกุมาอิซิมระ
ฮะ
อาชิมาซิกระ
ฟิ ว
ฟิว
เฮ้ย
ริปเปอร์มา
แล้วกูตาย
Why you die Why you die
แล้วกูตาย
เปิดสวนเลยเธอเปิดสวนเลยเออ
โอเคเฮีย
ดูแลทีมเหรอ
ใครเล่นแทงก็บอกกูมาดิ เฮ้ยชุบ
ผมเองผมเอง
เจ๋ง
นี่ไง
ไม่จริงทำแบบนี้
นัว
ไม่ใช่พี่ผมเล่น ดี พี เอส ผมไม่ได้เล่นแทง ว้าย
ดูกูตีมาตีศูนย์นี่มา
นี่ไง
มาดิมา
เหงียนนะ
เฮ้ยเข้ามา ในซ้าย
อยู่ไหนมันเอ้า
안녕하 세요
ฮอสโซสบาส
มันอยู่ไหน
Hi ありがとうございます
ไอ้ยา อาริกาโตสมาสึ
เอ้
เอ
ย
ไม่แรงไม่เป็นเงี้ย
เออ
นั่นดิ
ใช่ไหม เพราะว่ากูเล่น damage ไง
ได้
แต่เมื่อกี้กูกดซับไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไง
เอาอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตายอยู่ได้ได้อยู่
เฮ้ย อ๋อ อ๋อ
การแปะแบบเพื่อวะ
ใช่แบบเพื่อแบบเพื่อ คิดไปแล้วคิดไปแล้ว
เอานี่ไลฟ์แบบสิบแปดบวก มันเปิด streamer mode นี้นะ
คือ พอ เอ้ยอ๋อไม่ใช่ทวิตกูลืม มึงต้องไปตรง setting ใช่ไหม แล้วมันจะมีโหมด stream อ่ะมันจะขึ้น แต่ของกูมันเปิดมันก็ไม่ขึ้นว่ากู stream อะไรนะ งงมากเลยมึงลองกดดิ
Streamer mode
หมายถึง Discord ใช่ไหม
เนี่ยก็ขึ้นนะ
เออว่ะทำไมของบูมขึ้นอย่างงี้วะ
Streamer mode ใน Overwatch นะ
อ๋อ
นี่ไงจิ้งจกทักเลยเป็นไง
อ๋อ
อันนั้นไม่รู้อะ
มึงเข้าไปในห้องกูได้ไงวะ
เปิดละเปิดละ ดูดูดูในไลฟ์กูดิดูชื่อดิ
ไหนไหนไหนแป๊บนะ อืม เป็นไงอะ
นี่
ทั่วไปเหรอ
ไงเงาไงเงา
นี่ไง
การเข้าถึงเหรอหรืออะไร ไม่ใช่
General นายพลอะตรงนายพล
General นายพล
เออ
ไอ้เหี้ยนายพลได้วะ
General
<laughs>
ไง
ฟู ในพลไหนโอ้ช่างแม่ง
นายพลไม่ใช่พลเอก General ไง General แล้วก็ Privacy
โอเคเดี๋ยวค่อยแล้วกัน
ทั่วไปทั่วไป
เดี๋ยวค่อยดูค่อยดู
เจ็บจนพอ
ชิบหายแล้วโดนลิขสิทธิ์แน่เลย
ทีมไหนอะทวิตเหรอ
YouTube
เนี่ยนะ
อ๋อ
YouTube
อ๋อ
มันมันเดี๋ยวมันก็ตัดการ stream เองอะถ้ามันแบบ
เอา
เอ้ย
ใช่
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยว
ตัวเราอยู่ข้างบน
ไอจิ เฮ้ย
เอ้ย sniper แต่ปิดไปมันก็อันนี้นี่มันก็รู้อยู่ดีว่าเป็นชื่อนำหน้า
ฮะ ทำไมเป็น skin นี้อ่ะ อ่า
sorry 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 เดินอีกไหมวะ
สวยครับ
โอ้ยทนาย
ผมทำอะไรไม่ได้เลยตายไปสองแล้วเนี่ย
ไอโดนแสดง
เออ อืม
อุ้ย stream stream snipe คนเนี้ย
เออไอ้เหี้ยมึงซีกูทำไมสัตว์เอา
ไอ้
อ๋อ อ๋อ
กระสุนหมด
เออเออ เออ
เหี้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
อะไรเรายูทีนอะไรเรา
กูกระจายไม่โดนเลยเฮีย เอ้ย
เอ้าอันนี้เพื่อนนี่หว่าขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
อ้า อ้า
อย่า
เฮ้ย
โอ้โห sniper ไอไอคนในไลฟ์อ่ะปิดปิดไลฟ์ได้ปะ
เออ
อืม
ไปเกตได้ปะ
ใครที่อยากเอ่อดู Lethal Company นะส่งปลาวาฬมาสักสี่ตัวนะคะ อยากให้เปลี่ยนเกม บอกได้นะ
<laughs>
พอดถึงไหมถึงด้วย
ไอ้สัส
นี่แหละ อันนี้อันนี้เป็นไซส์ไซส์นี้คือตัวนี้ได้เปรียบ
อ๋อโอเค มีตินะอันตินะ
โอ้ยมันจะนะ
อ่า ตัวนี้ตัวนี้ได้เปรียบผู้เล่น
โอ้โหไม่ได้จริง
โอเค กู กูยอมก็ได้
เห็นเจตสกีปะ ยังจะโดนอีกเหรอ
ฮะ
เฮ้ยต่อยกับ พี่โกไม่ล้างเหรอ
ล้างล้างปะ โอ๊ย อ้อ
ๆเพราะวันนี้ผมไม่เหมาะเล่นแทงค์เอาจริงโคตรไม่เหมาะเลย จะเล่นฮิวจะเล่น ดี พี เอส เลย จะเล่นแทงค์ไม่ได้ฮิว
ว้ายฟันน้ำแข็งไม่โดนนะสิ
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยมึงเห็นขากูเหรอเฮ้ย ไปยิงขากู เอ้ย โอ้หลังรถอะ
เฮ้ยกูต่อยติดอะไรอ่ะโอเค
ต่อยติดตาย
เออ
ต่อ
โอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
ไม่ <laughs> น่าเล่นกับมันเลย
เฮ้ย ก็ก็ตายเออ
ทัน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 เร็ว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 
I'm good.
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
กูตี กูดี
ไม่ประตูเปิดแล้ว ห้าเซนห้าเซนติเมตรห้าเซนติเมตรเอ้า
อ่าไม่เล่นแล้วแทงไหนเหี้ยไม่เล่นละไม่กี่เล่น
หึเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อืมนั่นดิ พี่ก็เธอพอ
รู้
โอ้ย
ใครเลี้ยงหมา
อืม เอ้ยกูโหลดอะไรมาเนี่ย อุ้ยเฮีย
โอ้ย
อะ
กูจะกีฬา
คืออะไรอ่ะ
กูจะกีฬา
มึงจะฟิงออนออนตลับมึงเคยดูไฮไลท์ติ๊กต็อกวะ
ตึมตึมตึม
ไอ้บอลแลนด์อะ
หาย
เราไปเล่นบอลแลนด์ดีกว่า เฮ้ย
<laughs>
เอ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อ
เช
โอนแหละ
ทำบิงโก
อืม ไอ้เหี้ย skin แม็กคีที่มัน collab กับบีบ๊อบที่มัน
มาวันนี้นี่
ตอนแรกกูกูดีใจมากเลยนะที่แม่ง
สกินมาวันนี้
collab กับอนิเมะไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ดีใจแล้ว มันเหมือนคนเมาเหล้าอ่ะ
เมื่อกี้เล่นไงอ่ะ
ก็ยิงปาเนตยิง
จริงจริง
<laughs>
สรุปมันยิงไงเกมเนี้ย
ที่อะไรน้องกู หนึ่ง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 ไม่มีใครมายุ่ง หนีหนีไม่กล้า
เฮ้ยไปไหนวะ
ตัวอะไรอยู่ข้างบน
กระสุน later
เออ โอ้
เฮ้ย ตัวอะไรอยู่ข้างบน
ทำบ้าทำบ้าละหนึ่ง
เอ้ยยังไงเรา
เออ
สวยแต่กูติดทำไมอะ
อืมยิงสิบกว่านัดนะโดนนัดเดียว เอ้ยแปะนี่ไง
กูติดอะไรอ่ะเอาติดรถ
เอ้า
อุ๊ยสวยมากอันเนี้ย
โอ้โอ้
โอเค
เอ็ม จี อะไรอ่ะใครไปซื้อรถอ่ะ
I don't give up that easily.